สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เซลอ้อมสิมารีวิวรถรุ่น L4018 คันนี้เลยจ้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จ้า เป็นรถปี 62 จ้า ได้ 1,900 ชั่วโมงจ้า ราคาเงินสดกะอยู่ที่ 475,000 จ้า ได้ดาวน์รับรถอยู่ที่ 70,000 บาทเด้อจ้า สำหรับคันนี้ งวดกะสิเป็นปีตกปีละ 81,000 กว่าบาท แล้วกะมีงวดย่อย 2,000 ทุกเดือนจ้า สนใจทักเข้ามาสอบถามได้จ้า เบอร์โทร 061-020-6444 จ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่าสิขับเครื่องแน่นขนาดใดเนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า